สวัสดีครับ วันนี้PRO1 golf center นะครับ ได้มีโอกาสมาทำกิจกรรม X-Change by Thailand pga นะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมให้น้องๆที่โรงเรียนสิริเดชนะครับ ในวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ น้ำดื่มตาสิงห์ Good Made นะครับ น้องๆตื่นเต้นกันมากนะครับกำลังเริ่มลงทะเบียน
พ่อแม่ผู้ปกครองที่
ส่วนผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ประกาศ
ให้ที่มาร่วมให้น้องๆได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
มีโอกาสได้มาพูดเป็นทางการก็จะตื่นเต้นนิดนึงครับ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ ก็งานที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับก็เกิด
ผิดผิดถูกถูกนะครับตื่นเต้นไปหมดครับ
คืองาน X-Change by Thailand Golf PGA นะครับ ก็คืองานนี้ครับก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า เราอยากจะให้เด็กๆเยาวชนในจันทบุรีนะครับ ได้ เล่นกีฬากอล์ฟแล้วก็กีฬากอล์ฟเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกีฬาที่เข้าถึงยากนะครับ ตอนนี้มันเป็นกีฬาที่สามารถสร้างอาชีพได้ เด็กๆได้มี path ต่อไป เช่นเขาอาจจะ ได้ไปเรียนในต่างประเทศโดยฟรีได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็น แล้วตอนนี้ครับในจันทบุรีเราเด็กๆเล่นกอล์ฟกันค่อนข้างน้อยเลยครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่สมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย ได้หยิบยื่นโอกาสนี้ให้ทางทีมผม ทางPRO1 golf center ได้มาจัดงานนี้นะครับ เพื่อที่อยากจะให้เด็กๆเราได้สัมผัสถึงกีฬากอล์ฟ เผื่ออนาคตชอบได้สานต่ออาจจะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงให้จังหวัดจันทบุรีเรา แล้วก็ประเทศไทยเรานะครับ
หลังจากนั้นนะครับ
อาชีพนัก physio นักฟิตเนสนักอะไรพวกนี้
ท่านนายก คุณเมธีสุทัศน์ณอยุธยานะครับ ก็เป็นเกียรติ มอบ เงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งให้กับPRO1 golf center นะครับ ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆนะครับผม กิจกรรม First Swing ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ เด็กๆสนุกกันมากนะครับ เริ่มฝึกการจับกริปกันก่อนเลย ฝึกพัตนะครับ รู้จักการหมุนตัวทุกคนเก่งมากนะครับ และต้องขอบคุณโปรป้อมเพชรนะครับ ที่ทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับ มาทั้งทีมนะครับ ขนวันดีกีเซ็นเตอร์มาด้วยนะครับ น้องมะกันนะครับผม และ น้องแก้วนะครับ มาช่วยงานในครั้งนี้ โอ้โห อลหม่านนะวันนี้ จะวุ่นวายยุ่งเหยิงนิดนึงครับ หลังจากที่ฝึกพัตต์กันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ เบสิกการตีนะครับ ก็จะเริ่มจากมินิสวิงก่อนเลย เด็กๆทุกคนดูสนใจกันมากเลยนะครับ นี่ฮะลูกนี้ฮะผมก็จะกดดันนิดนึง เนื่องจากโปรป้อนเพชรส่งมาอย่างดีเลยนะครับ ต้องตีให้เข้าเป้านะครับลูกนี้ สอนไปด้วยตีไปด้วยครับ มือสั่นๆนิดๆฮะ
นะครับ มองที่ลูกกอล์ฟ6 8 4
โอ้โห รอดไปได้นะครับ แหมเกือบแล้ว ต่อจากนี้เด็กๆก็ขอลงมือเล่นกันบ้างนะครับ สแน็คกอล์ฟที่โปรป้อมเตรียมมานี่เด็กๆชอบกันมากนะครับ ไม่ใช่แค่เด็กๆนะ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ สนุกกันมาก เล่นแล้วไม่อยากเลิกนะครับวันนี้ มาถึงคิวน้องนานานะครับ สร้างชื่อหน่อยลูก โอ้โห สวยงาม และหลังจากฝึกซ้อมกันเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เข้าโหมดการแข่งขันนะครับ คนดูจริงจังนะครับ มีทีมโปร1นะครับ ทีมโปรเคน ทีมโปรไอซ์นะครับ วันนี้ทีมโปร1ก็พ่ายแพ้ไปนะครับ <laughs>
สามนะชนสูงสูงนะ เย้ โอเค อันหนึ่งสอง
จบไปแล้วนะครับ กิจกรรม First Swing ที่โรงเรียนสลีดีเดชเด็กๆสนุกกันมากเลยนะครับ วันที่ 23 นะครับ วันนี้เรามาจัด Golf Education และกิจกรรม First Swing นะครับ ที่สนามกอล์ฟชาเตียมกอล์ฟรีสอร์ทสอยดาวนะครับ สนาม ก็สมบูรณ์แบบมากนะครับ ทั้งกรีน สถานที่ทีมงานก็กำลังเตรียมพร้อมกันนะครับ
นะครับซุปตาของผม
มาแล้วซุปตาของเรา
โปรมินนี่กับ
โปรฟุกและธนนท์
ความเป็ด
โปรป้อมเพชรนะครับ
มาทำไมครับเนี่ย
เจ็ด
และโปรเจตสัตยา
สวัสดีครับ
เช้านี้
นะครับ มาถึงแล้วกอบเจ็ดซับนะครับ มีพี่นุ้ยนะครับ มาช่วยทำลงทะเบียนนะครับ มีลูกกอล์ฟจากไททลิสด้วยนะครับ มา สนับสนุนให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม Golf Education ช่วงเช้านะครับ แล้วก็มีนมกู๊ดเมดนะครับผม มีน้ำดื่มตาสิงห์ด้วย ซึ่งอยู่ที่ กรีนซ้อมชิปเรียบร้อย
เรา เจอทีมงาน <laughs> แฟร์เวย์โฮมนะฮะ
คนก็เริ่มมาแล้วครับโปรชุบแฟร์เวย์โฮมนะครับ มาแล้วครับ มาจัดนมไป2 กล่อง
ไซส์เท่ากันเลย
เอาไม่ใช่ มีทั้งลูกกอล์ฟมีทั้งนมนะครับกล่องเท่ากันนะครับ
นี่เลือกลูกอะไรกันครับเลือกลูกอะไรกันบ้างครับ
โปรแชมป์โปรชาร์ปมากันครบนะครับ
อ๋อ หาคนทำลูก เฮ้ย มาแล้ว สวัสดีครับ
อ้าว ตัวจิ๋วของโรงเรียนผมนะครับ
พร้อมไหมครับลูก
นี
พร้อม่ ไหม ขอมือหน่อย
น้อง อาคินนะครับ
Give me five yeah
4 ขวบก็เริ่มตีกอล์ฟได้แล้วนะครับ เอาอีกแล้วครับ เป็นช่วงตื่นเต้นของผมอีกแล้ว การประกาศ การขึ้นต้องมาพูดอะไรอย่างนี้นี่แบบจะสั่นกว่าปกติหน่อยครับ จะผิดๆถูกๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ยาวไป พูดยาวไปอีกครับ และท่านนายกสมาคมกอล์ฟ อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ คุณเมธีสุทัศน์ณอยุธยาก็ได้ขึ้นพูด เริ่มกิจกรรมนะครับ
โอเคทุกท่านมองตรงนี้นะครับมองตรงนี้นะ
กิจกรรมก็ กำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับ
1 2 3ครับ1 2 3
สนามเนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้นักกอล์ฟทุกคนทำเนี่ยคือการอบอุ่นร่างกายก่อน นะครับ มันเหมือนกับว่าเราเพิ่งตื่นนอนมาเนี่ยแล้วมีคนมาเขย่าตัวเราเนี่ย แล้วเราเหมือนเรายังไม่
เอาละ ตอนนี้โปรเราก็เริ่มจะวอร์มกันแล้วนะครับ วันนี้ซุปตาเรามีมาครบกันเลยนะครับทุกคน
เพื่อยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่
และวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ
ผมปั๊มแล้วเนี่ย ปั๊มก็ยังตื่นเต้นอยู่
โปรภูสิทธิ์ โปรเจตสัตยา โปรภูมิศักดิ์แสนศิลป์
ตื่นเต้นไหมครับวันนั้น ตื่นเต้นนะ แล้วเรารู้จักกันไหมก่อนหน้านี้
โปรรัฐนนท์และซุปตารับเชิญเรานะครับ
แล้วเรารู้เวลาเราได้
เซอร์ไพรส์มากนะครับโปรมินนี่ของเราเอง
รู้ว่าจากคนเก่งๆน้องๆฟังไว้นะครับ เวลาเราได้ที่ออฟกวนผู้นำเนี่ยหรือว่าออกคนเก่งๆเนี่ย ถึงธง82 นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่โปรกำลัง
แล้วก็ run out ประมาณสักเท่าไหร่
วอร์มนะครับ แล้วจะเริ่มโชว์แล้วครับ
เป็นไงครับพุ่ง fade เห็นไหมครับ
โปรฟุกรัฐนนท์นะครับ
สวยจัด
มาดูโปรภูมินะครับ แฟนๆเรียกร้อง off the deck นะครับ
เป็นไงครับ
สุดยอดนะครับ โปรภูมิไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ แล้วมาดูตีเหล็กอีกครับ ความแม่นของโปรภูมินี่ไม่เป็นรองใครนะครับ เรียกความประทับใจให้แฟนคลับน่าดูครับ ช่วงนี้
ให้โปป้อมมา
มาดูครับ ความพลังของโปรภูสิทธิ์นะครับ
นี่ครับ นี่คือ
ขับ head speed 125 นะครับ
น้ำหนัก แต่ตอนสมัยเด็กๆเราเนี่ยไม่มีเลยการถ่ายน้ำหนักต้องตัวนิ่งอย่างเดียว
ถูกต้อง เกี่ยวด้วยครับ เพราะธรรมดาอยู่ด้วยกันนี่เช้ามาเริ่มละมีการยกเวทยกอะไร นั่นคือ
จริงๆยิ้มได้ อยากจะบอกนิดนะว่าการมาดูกอล์ฟคลินิก
แล้วก็มาถึงในช่วงที่ แนะนำเทคนิคการตีนะครับ ส่วนผมไปอยู่ที่การแนะนำลูกตีระยะ
ซ้ายเหมือนเดิมเลยลูกกลาง
ต่ำ100นะครับเป็นลูกถนัดของผมเลย
ซ้าย ตัวเอียงซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ไป เห็นไหมฮะ
ว่าไอ้ตรงออกมาเนี่ยให้มันออกมาตรงๆ
มาถึงโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์จะอยู่ที่ station ซ้อมชิปนะครับ ก็จะสอนเทคนิคลูกชิปนะครับ ลูก pitch บอภูสิทธิ์นะครับ ก็จะสอนการตีนะครับ มาครับโปรมีชัยนะครับ มาอยู่ที่ลูก chip and run นะครับผม โปรฟุกก็อยู่ด้วยนะครับ กิจกรรมในวันนี้ได้กันครบนะครับ ความรู้เกี่ยวกับกอล์ฟนะครับ เต็มๆเลย โปรฟุกรัฐนนท์นะครับ สอนระเบิดทรายนะครับผม
ฉะนั้นเดี๋ยวอยากให้ทุกคนทำพร้อมกันเลยนะครับ ให้ เห็นว่าหัวเหล็กเนี่ยมันอยู่นอก
โปรเจกต์นะครับ ตั้งใจสอนมากนะครับ โปรป้อมเพชรนะครับ เทคนิคลูกพัดสุดพิเศษนะครับ ถือว่าวันนี้ครึ่งวันเช้านี่คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ โปรระดับท็อปๆประเทศไทยมากันทุกคนนะครับ โปรป้อมเพชรก็จะสอนเรื่อง alignment ตานะครับ ให้ดูว่าเราถนัดตาไหน วิธีการเล็งเราเล็งยังไง
ที่เหลือคือ
นี่ผมก็จะมาช่วงที่โปรภูสิทธิ์แนะนำนะครับ ให้รู้จักการชิปน้ำหนักตัวนะครับ การถ่ายน้ำหนักนะครับ
ดีขึ้นครับพี่ จะต้องบิดไปแนวระนาบ
โปรเคนของเรานะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ก็จะอยู่ในจุดที่
เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็
มาสอนไดรฟ์นะครับตอนนี้
รู้สึกมีความ
ท่านนายกก็
ปลื้มปิติมากแล้วก็คุ้มมากที่ขับรถมา 8 ชั่วโมง
ได้กล่าวปิดนะครับ
เพื่อที่จะมาร่วมงานนี้นะครับ
กิจกรรม Golf Education ช่วงเช้าครับ
ก็นับว่าเป็น เราสิ่งที่เราได้สมาคมได้คือตัวนี้มันจะเป็นโมเดลเป็นตัวอย่างที่เราจะไปทำกับจังหวัดอื่นต่อไป แล้วก็เห็นจากที่ทำกันวันนี้เนี่ย มุ่งหวังได้เลยว่าที่นี่เราน่าจะมีนักกอล์ฟเก่งๆเกิดขึ้นอีกเยอะนะครับ เด็กๆน้องๆหลานๆอย่าทิ้งพ่อแม่อย่าอยู่สนามนะครับ เป็นอาชีพที่ทำเงินได้จริงๆ แล้วก็มีความสุขทั้งการเล่น ทั้ง มีรายได้ด้วยในอนาคต ก็หวังอย่างนั้นครับ แล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับไม่ก็ รอบคนหนึ่งเนาะ คนหนึ่งก็อีกทีก็เรียกมาแล้วก็เจอกันใหม่ขอบพระคุณครับทุกท่านครับ ครับ ครับก็ขอบคุณ
จบไปแล้วนะครับ กิจกรรม Golf Education ช่วงเช้าครับ แล้วก็มาเบรกพักเที่ยงทานข้าว
ยัง
กันที่สนามกอล์ฟนะครับ และแล้วก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ กอล์ฟ First Swing ให้กับทีมงาน YEC จันทบุรีของเรานะครับ เอาอีกแล้วผมขึ้นเวทีตื่นเต้นอีกแล้วครับ คุณเนทนะครับ จากสนามกอล์ฟชาเตียมกอล์ฟรีสอร์ทสอยดาวครับ และประธาน YEC ของเรานะครับ กิจกรรมนี้ต้องบอกเลยนะครับ ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนนะครับ ทุกคนน่ารักมากนะครับ สนุกสนานกันสุดๆ มาถึงโปรเจกต์ก็ให้ยืดเหยียดก่อนเลยครับ จน ทีมงานถามแล้วครับว่า นี่โปรจะให้เล่นโยคะหรือมาตีกอล์ฟครับเนี่ย
คือถ้าวอร์มของกอล์ฟเนี่ยจะคล้ายๆกับ
กิจกรรมนี้โปรเจกต์ก็จะครื้นเครงนิดนึงครับ จะ happy หน่อยนะครับ กิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรม First Swing นะครับ ที่ สมาคมมุ่งหวังที่อยากจะสร้างประชากรกอล์ฟ ให้เยอะขึ้นนะครับ ให้มากขึ้น
ตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับ
ในแต่ละจังหวัดนะครับ
ไปที่ไหนเอ่ย ไปที่ห่วงนั้นนะครับ
นี่ก็ถึง เข้ามาถึงช่วงการแข่งขันนะครับ พอเริ่มตีกันได้แล้ว โอ้โห ดีใจกัน โอ้โห สุดยอด โปรไอซ์นะครับ โปรไอซ์ของเรา แหมพลาดไปนิดนึงครับ ทุกคนสนุกสนานมากนะครับ กิจกรรม First Swing ของ YEC นะครับ แหมฝนจะตกมาเพียงใดก็ ไม่เลิกลานะครับ ไม่สนฟ้าไม่สนฝนครับ สนุกสนานกันมาก ไม่ยอมเลิกนะครับ จบแล้วนะครับ ขอบคุณทีมงาน YEC นะครับ กิจกรรมวันนี้สนุกมากครับ บ๊ายบาย